ชมได้ทุกวัย
สาวน้อยที่น่ารักทั้งสองคนนี้เขาอยากได้ตุ๊กตาที่อยู่ในสระน้ำ คุณจะช่วยเขาได้หรือไม่
จะเอาตัวไหนคะ
ทุกตัวเลย
โอ้ทุกตัวเลยแม่
เตรียมใจมาเปียกค่ะ
เอ้ย
แล้วถ้าเกิดหนูตกน้ำหนูจะ
ชัดเจน
ถ้าหากมีเพียงกะละมังและน้ำแข็งแห้งคุณจะทำอย่างไร
คือคุณใช้สามใบพัดถูกไหม
ใช่ครับ
ทำไมไม่ใช้สี่ใบพัดทำไมใช้สามเพื่ออะไรอ่ะเพื่อ
เรือกะละมังพลังน้ำแข็งแห้งวิทยาสัประยุทธ์ห้ามพลาดนะครับ
วิทยาศาสตร์มันอยู่ในทุกที่เราสอนเราเรียนกันได้ทุกวัน เด็กไทยวันนี้มีดีมาแข่งขันประลองความรู้กัน วิทยาศาสตร์ประยุทธ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับหกโมงเย็นเป็นประจำทางททบห้าแห่งนี้นะครับกับรายการที่จะมีสาระความรู้และความบันเทิงควบคู่กันไปนี่คือรายการแห่งปีนะครับ วันนี้จะเริ่มต้นด้วยคำคมที่ว่าการฝึกตนเองการสร้างตนเองและการเอาชนะตนเองนั้นถือว่าเป็นกฎสูงสุดแห่งความเจริญครับและนี่คือวิทยาสัประยุทธ์ครับ รายการที่ได้รับการสร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการ
กลับมาพบกับวิทยาสัประยุทธ์ในการแข่งขันของรอบรองชนะเลิศในสายแผ่นดินคู่ที่หนึ่งครับ ซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จากนครปฐมกับโรงเรียนศึกษานารีกรุงเทพมหานคร กับโจทย์สุดท้าทายเรือกระมังพลังน้ำแข็งแห้ง ซึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องทำการประดิษฐ์เรือที่สร้างขึ้นจากกระมังและใช้พลังขับเคลื่อนจากน้ำแข็งแห้งเพื่อพาหนูน้อยทั้งสองคนไปเก็บตุ๊กตากลางสระน้ำให้ได้นั่นเองครับ ตอนนี้เราก็ถึงเวลาในการถอดรหัสลับสัประยุทธ์และการประดิษฐ์อุปกรณ์แล้วแหละครับซึ่งเรามีเวลาทั้งสิ้นหกชั่วโมงเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ารหัสลับในวันนี้จะเป็นอย่างไรกันครับ
มันคือ
และรหัสลับของเราในวันนี้ก็คือทศกัณฐ์ควงกระบือไปหาคู่เลือกดูเจอรี่หรือสีหมอกแหมรหัสลับของเราในวันนี้นี่ถือว่ามาเป็นกลอนแบบประโยคยาวทีเดียวครับดูหน้าน้องๆจากมหิดลวิทยานุสรณ์แล้วนี่ไม่รู้ว่าจะถอดออกมาเป็นตัวเลขสี่ตัวได้หรือไม่ครับ
ทศกัณฐ์มีสิบ กระบือมีสองเขาด้วยแล้วมีสี่ขา
กระบือมีสองเขากับสี่ขา
เลือกดูเจอรี่เจอรี่ก็ทอมไง
ทอมเจอรี่
ก็มีสองเหมือนกันว่าทอมกับเจอรี่แต่ความจริงทอมมันเป็นแมวนะมีเก้าชีวิตด้วยเอองั้นทอมมีเป็นเพศที่สามแล้วกัน
ทอมเพศที่สามเหรอสีหมอกคืออะไร เรียนภาษาไทยกันใช่ป่ะ
สีหมอก
สีหมอกคืออะไรลิฟ
สีขาว ไม่รู้
สีหมอก
สีหมอกอะไร
สุนัขเหรอ
สีหมอกสุนัขเหรอไทยอ่ะไทยอ่ะ
เคยเรียนครับ
เรื่องอะไร
มันคือม้าสีหมอกไม่เหรอ
อ๋อ
แหมสงสัยว่าน้องลิฟนี่เขาจะไม่รู้จักม้าสีหมอกจริงๆเลยครับยังจะถามอีกว่าจากเรื่องอะไรแล้ววันนี้รหัสลับจะถอดได้ไหมครับ
นี่ดูดูเลยยักษ์สองขาควายสี่ขาหนูมีกี่ขาสองวะ
หนู
หนูมีสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกแกเรียนเรียนเรียนหลักการตักตักกะอะไรมาหนูมีขา
เจอรี่วิ่ง
เจอรี่มีวิ่งสองขาครับ
ม้า
ม้ามีสี่ขา
ม้ามีสี่ขา
นี่กดเลยสองสี่สองสี่
แหมไม่รู้ว่าจำนวนขาของสัตว์แต่ละตัวนี่จะใช่รหัสลับในวันนี้หรือเปล่าครับ
สองสี่
ว้ายไม่ใช่
เปลี่ยนหนูเป็นสองสี่สี่สี่ดิ
อ่ะสองสี่สี่สี่
สองสี่สี่สี่อ่ะ
สองสี่สี่สี่
โอ้โหครั้งนี้นี่ยังไม่สำเร็จครับแต่ก็รีบเร่งมือพยายามกันต่อไปครับน้องๆเดี๋ยวเวลาในการประดิษฐ์จะไม่พอนะครับตอนนี้ลองมาดูทางฝั่งศึกษานารีกันบ้างครับว่าคิดไปถึงไหนกันแล้วบ้าง
หัวควายหัวหนึ่งเป็นสิบเอ็ดได้ไหม
เอาบวกหัวเหรอ
ควงกระบือทศกัณฐ์ควงกระบือ
มือยากอะทศกัณฐ์มีคู่ชื่ออะไรวะ
นางสีดา
เดี๋ยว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  มียักษ์มีควายมีหนูมีม้าหนูเอานอน
ทางฝั่งสาวๆนี่เขาตีออกมาเป็นพยัญชนะไทยครับ
เรือยักษ์พยัญชนะตัวที่เท่าไหร่
ไม่
เจอรี่ทศกัณฐ์ก็ต้องคู่กับสีหมอก
สีหมอกเป็นม้า
เปล่าก็เป็นวันในคดีเหมือนกัน
ไม่เห็นจะได้อะไร ก็ยักษ์ม้าควายหนู
เดี๋ยวเราลองสลับกันไหมไอ้สี่ตัวเนี้ย อ่ะ
นี่คำนั้นจะเป็น
พอคิดว่าน่าจะเป็นพยัญชนะสี่ตัวนี้ก็เริ่มมาจับคู่กันแล้วแหละครับแหมสงสัยจะต้องคิดอีกนานเลยทีเดียวครับซึ่งถ้ามาแนวนี้นี่ยังไม่ใช่น่าจะเสียเวลาไปพอสมควรเลยนะครับสำหรับทีมนี้ กลับมาดูทางฝั่งมหิดลวิทยานุสรณ์กันบ้างครับ
อ้าว
ไปหาคู่
นี่มันยอยักษ์คอควายนอนหนูมอม้า
อะไรนะ
ไหน
คิดว่าอะไรนะ
เนี่ยมันตรงกับยอยักษ์คอควายนอนหนูมอม้าเนี่ย
แล้วมันตีเป็นเลขยังไงยอยักษ์คอควายหนูมามา
มันคือ
แหมทางฝั่งมหิดลนี่ก็เริ่มจะมาแนวเดียวกันแล้วแหละครับ คือเอาพยัญชนะไทยมาตีความเหมือนกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะถอดออกมาเป็นตัวเลขอะไรครับ
มอม้า
อ่านว่ายกนม
นั่นยอคอนอมอ่านมาได้ยังไงครับว่ายกนมแหมที่อย่างนี้นี่ไวเหลือเกินนะครับน้องลิฟ
กันสองคนแล้วไปเลือกดูหนูกับมาคู่อ่ะ
อันน่าลิฟเราคิดอะไรได้บ้าง ว่างเปล่าก็ได้คำว่าอะไรบ้าง
และขี่ม้ากับหนูขี่ควาย
ยักษ์ขี่ม้าหนูขี่ควาย
เป็นยนต์มนยนต์มก
ยนคือเดือนเปล่า ยนกับคมอ่ะเดือน
เฮ้ยมคเอ้ยมกรา
คม
มกรา
อันนี้
ยนมียนมีสามสิบคมมีสามเอ็ด
กดดิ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 
สามสามศูนย์
ศูนย์
สามหนึ่ง
เอาเลย
โอ้โหในที่สุดนี่ก็ถอดรหัสลับของเราจนได้เลยเหรอครับซึ่งกว่าจะถอดได้นี่ก็เกือบจะเลยไปไกลแล้วทีเดียวครับต้องยอมรับว่าครั้งนี้นี่ถ้าไม่ได้น้องลิฟทีมนี้จะใช้เวลาอีกนานเลยแหละครับตอนนี้มาดูของในตู้เซฟกันก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมว่าวันนี้จะเป็นอะไร
ดูกันมันคืออะไรครับหยิบไปให้ดูหน่อย อ่า
และสิ่งที่น้องๆจะต้องเลือกในวันนี้ก็คือสาวน้อยน่ารักทั้งสองคนนี้ครับที่จะมาขับเรือกระมังพลังน้ำแข็งแห้งของเรานั่นเองมาดูกันว่าทีมนี้จะเลือกใครกันครับ
น้องใยใหม่อายุเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรน้ำหนักยี่สิบสามกิโลกรัมสาวน้อยหน้าหวานอนาคตซุปเปอร์สตาร์คนใหม่ของเมืองไทย
นี่นี่คือคนแรกนะฮะ choice แรกครับ
น้องใหญ่
ดูดู choice สองกันไหม
ดูครับ
choice สองคือ
น้อง
น้องสายลุงอายุเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรน้ำหนักยี่สิบสี่กิโลกรัมอาหมวยสาวน้อยผู้สืบเชื้อสายมาจากเมืองจีนแผ่นใหญ่สามารถพูดได้จน
ลิงในสวนสัตว์หลับไปต่อ
ไปต่อหน้าต่อตา
เข้าใจป่าวว่าเด็กอะสมาธิมันสั้นเลือกต้องเลือกให้ฉลาดเลือกถ้าบางคนเนี่ยเลือกไม่ดีอะพาเรือคว่ำเห็นเห็นนะเพราะบางคนตั้งใจจะมาคว่ำเรืออยู่แล้ว
คิดว่าอย่างไอ้หมวยได้อะตน
ดูหน้าตาคนนี้น่าจะ
ตนๆอาจจะแบบพัก
ตาดิดนิด ความเร็วพัก
อืมแต่คนนี้ดูแบบเรียบร้อย
เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะเออว่ะ
แบบดูใจใหญ่ยิ้ม
หน้าตาดูจะพังของตลอดเวลา
ครับผม
อ่ะถ้างั้นเราวิเคราะห์เสร็จปุ๊บเลือกคนไหนครับ
โหวตกัน
คนที่หนึ่งยกมือ
ใครเอาคนที่หนึ่งยกมือ
และก็เป็นเอกฉันท์ครับว่าทีมนี้จะเลือกน้องใยไหมเพราะคิดว่าดูแล้วน่าจะน่ารักเรียบร้อยไม่สนนั่นเองครับซึ่งถอดรหัสได้ก่อนแบบนี้ก็เลือกได้สบายๆแหละครับก็ต้องมาตามลุ้นกันครับว่าน้องใยไหมนี่จะทำให้พี่ๆผิดหวังหรือไม่และตอนนี้ก็กลับมาทางฝั่งศึกษานารีที่ยังใช้ความพยายามอยู่ครับแต่ก็ยังจับคู่กันไม่ได้สักทีต้องรีบหน่อยแล้วนะครับน้องๆ
ๆเปล่ามันคนสวยดีนะคนนี้เมษายนมกราคมเกี่ยวปะวะไม่เกี่ยวแค่นี้ไงมอยเอ้ยไม่ไม่ใช่มาสระเอมอมาจุด
อืม เดี๋ยวนี้
ก็จะยกทุ่ม
เอาที่มียอคออยู่ตรงนี้
สองอัน
ยมคน
อ่ะ
ยนคม
เดือนเดือนยนกับเดือนคม
อ๋อ
ลองดูไหมลองดูไหม
มกรมกราย
น ยนสามสิบป่ะคมสามเอ็ดสามศูนย์สามหนึ่ง
เออ เฮ้ยเอาเลยเอาเลยใช่อ่ะ
ไหนลองสิ
นั่นกว่าจะถอดรหัสลับของเราได้นี่ใช้พลังไปเยอะทีเดียวครับถึงกับไม่มีแรงที่จะดีใจกันเลยทีเดียวซึ่งในการเลือกน้องๆที่จะมาช่วยในการขับเรือนั้นก็ไม่สามารถเลือกน้องยายไหมได้ตามที่ต้องการครับเพราะว่าทีมมหิดลนี่เขาได้เลือกไปก่อนแล้วนั่นเองทางฝั่งศึกษานารีนี่จึงจำเป็นต้องเลือกอมวยน้อยสายรุ้งเป็นผู้ขับเรือของพวกเขานั่นเองครับตอนนี้เราลองมาฟังเฉลยรหัสลับสัประยุทธ์กันบ้างดีกว่าครับทศกัณฐ์ควงกระบือไปหาคู่เลือกดูเจอรี่หรือสีหมอกทศกัณฐ์ก็คือยักษ์ซึ่งหมายถึงยอยักษ์ในพยัญชนะไทยกระบือคือควายหมายถึงข้อควายเจอรี่คือหนูหมายถึงนอหนูและสีหมอกคือม้าหมายถึงมอม้าให้นำยอยักษ์และคอควายไปเลือกคู่ของตัวเองจากนอหนูและมอม้าโดยยอยักษ์จะคู่กับนอหนูอ่านว่ายนซึ่งก็คือคำลงท้ายของเดือนที่มีสามสิบวันส่วนคอควายมาคู่กับมอม้าอ่านว่าคมซึ่งก็คือคำลงท้ายของเดือนที่มีสามสิบเอ็ดวันดังนั้นรหัสลับที่ซ่อนอยู่จึงเป็นสามศูนย์สามหนึ่งนั่นเองครับช่วงหน้ามาดูการประดิษฐ์ของน้องๆจากมหิดลวิทยานุสรณ์และศึกษานารีว่าจะมีแนวคิดในการพาสาวน้อยทั้งสองคนนี้ไปเก็บตุ๊กตากลางสระน้ำได้อย่างไรช่วงหน้าครับ สร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ